วันนี้โรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศนะครับรวมถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีการจัดสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับแล้วก็มัธยมศึกษาปีที่สี่ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับซึ่งผู้ปกครองส่วนหนึ่งเองนะฮะที่ว่ามาเป็นเพื่อนน้องๆนักเรียนเหล่านี้เขายอมรับนะครับว่ารู้สึกกังวลฮะเรื่องของความปลอดภัยของบุตรหลานที่จะต้องมาเข้าเรียนนะครับในช่วงเปิดเทอมจึงอยากจะให้แต่ละโรงเรียนนะครับมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวดด้วยนะฮะติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์นะครับรายงานสดจากที่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณปัดครับ
ครับคุณธีรเดชครับบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้ปกครองเดินทางมาส่งบุตรหลานเพื่อทำการเข้าสอบนะครับในระดับชั้นมัธยมเป็นจำนวนมากครับท่ามกลางมาตรการการคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดครับ ผู้ปกครองในจังหวัดเชียงใหม่ที่มาส่งบุตรหลานสอบคัดเลือกมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับและมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่ที่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่อาศัยร่มเงาบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับนั่งรอรับบุตรหลานหลังทางโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพมีมาตรการห้ามไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในโรงเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครับ โดยผู้ปกครองบอกนะครับว่าเห็นด้วยที่ทางโรงเรียนมีมาตรการเข้มงวดในการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะมีคนจำนวนมากนะครับเดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่ทำให้กังวลกับการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับขณะที่การเปิดภาคเรียนก็อยากให้เข้มงวดในการป้องกันในโรงเรียนเช่นกันครับ
ดีค่ะ แบบนี้ก็ดี ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่ากลัวเขาจะให้ผู้ปกครองเข้าไปด้วย แต่พอเห็นแบบนี้ก็ดีค่ะ ไม่ ไม่ต้องให้ผู้ปกครองเข้าไป ก็คือให้เด็ก ๆ เขาจัดการกัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพระบุว่าทางโรงเรียนมีความพร้อมในการเปิดเรียนในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับและได้มีการวางแผนไว้สองแนวทางซึ่งรองรับทั้งการเรียนออนไลน์และการเรียนตามปกติครับ
กรณีที่ไม่สามารถมาทำการสอนในโรงเรียนได้เนื่องจากภาวะโควิดของเชียงใหม่ยังรุนแรง ก็ใช้วิธีการสอน ออนไลน์และรูปแบบผสมผสานนะครับซึ่งนักเรียน ก็อาจจะเรียนที่บ้าน ซึ่งทางโรงเรียนก็ใช้ออนไลน์และผสมผสานนะครับ ส่วนกรณีที่สอง โรงเรียน ได้เตรียมความพร้อมคณะครูการเปิดออนไซต์ก็คือมาโรงเรียนตามปกติ
ด้านสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เสี่ยงสูงหนึ่งร้อยสี่ราย
ระลอกเดือนเมษายนของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนสามคนซึ่งถือว่าต่ำสุดตั้งแต่เริ่มมีการระบาดนะครับ
ผู้สัมผัสร่วมบ้านหกรายด้วยกันนะครับ
ตั้งจากต้นเดือนเมษายนครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่พันสามสิบหก คน รักษาหายแล้ว สามพันหกร้อยสามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดนะครับ และยังคงมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกประเภทจำนวน สามร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง คน ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตของจังหวัดเชียงใหม่สะสมอยู่ที่ สิบเก้า คนครับ ครับสำหรับโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการประเมินสถานการณ์ว่าจะมีการเปิดภาคเรียนในวันที่เท่าไหร่ครับแต่ทั้งหมดนะครับต้องเปิดภาคเรียนพร้อมกันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับซึ่งขณะเดียวกันก็อยู่ในขั้นตอนการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อที่จะกำหนดแนวทางการสอนต่อไปครับคุณธีรเดชครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณปั่นครับ